คำแพง คำแพง
มานี่เลย ตามปู่มานี่เลย
สำรวจ นักสำรวจ สำรวจทั่วเฮือน เพิ่นชอบจะเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหม่องนั่น เบิ่งหม่องนี่ ชอบสำรวจทั่วบ้าน ใครได้กี่พัน
ตามปู่มานี่เลย
พ่อเพิ่นเอาเงินให้ปู่ พ่อพหัสเอาเงินให้ปู่ ขอเนี่ย ขอให้แพงเนี่ยแม่ล่ะ อะปู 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 อะปู
ยิ้ม
อะปู
คนหยังมาสิกินเก่งแต่น้อย เห็นหยังขวางหน้าบ่ได้เด้อ
กินข้าวเม็ดก็เป็นแล้ว เอาข้าวเม็ดข้าวเหนียวใส่ปากให้ ยำจั๊วะจั๊วะ
เห็นหยังขวางหน้าบ่ได้เด้อนี่เด้อ ตัวเล็กนี่เด้อ ตัวเล็กนี่เห็นหยังขวางหน้านี่สิกินอย่างเดียวเด้อนี่
ข้าวเจ้าก็เอาให้กิน <laughs> หยิบให้กิน
สิกินอย่างเดียว
เคี้ยวตุ้ยตุ้ย มันกินได้อยู่ดอก เพราะว่ามันเคี้ยวเนาะ ยำ ยำ ยัก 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 มันยำเป็นคือหยัง เอาให้แล้วมันยำจั๊วะจั๊วะจั๊วะ
มันกินนะ ข้าวต้มข้าวเต็มมัน
ยำจั๊วะจั๊วะจั๊วะ น้องคำแพง โตขึ้นเป็นเน็ตไอดอลนะ เป็นเน็ตไอดอลนะ ย่างก็เป็น แล่นก็หัน
เออ เสริมดัง เสริมดัง ดังฮัก
ไปเสริมดัง
เสริมดัง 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 ดังฮัก ปูคันแข้ว อีปูคันแข้ว อีปูคันแข้ว
หน้าเฒ่ากับหน้าอ่อน
อีปูอยากตี พวนจะมายิ้ม ให้อีปูตีใส่วะ ให้อีปูตีตรงไหน ให้อีปูตีตรงไหนวะ ให้อีปูตีตรงไหน ตีตรงไหน
โตขึ้นมาเป็นเน็ตไอดอล มีแฟน
ให้อีปูตีตรงไหน
คลับ มี FC ไหม คนหน้านี่
ให้อีปูตีตรงไหน
หน้าลาวๆ เนี่ย ดั้งหักๆ เนี่ย ไปเสริมดังเด้อ
อยากจะมึงคนหวยแล้วอยู่กับปูนี่
มันบ่มักเจ้า ถูมันแฮง
เนี่ยจะหุ่นหวยแล้วได้ล่ะ
มันบ่มักคนหอมแฮง เว้าก็ให้เว้ามันค่อยๆ มันมักนะ
คือบักเปียนี่แหละ พ่ออย่าพูดแรง ว่าเพิ่นเปีย ยืนขึ้น
ปอเปียะก็คือกัน
ยืนขึ้นลา ยืนขึ้น
เห็นยายตีพี่ตา ยาย อย่าตีคนอื่นนะ มันเจ็บ
ยืนขึ้น
ยายอย่าตีพ่อนะ โอ้ย พ่อเจ็บ เพิ่นว่า เอามันลง
ใส่รถเพิ่นนะ
อันนี้สิแทนปอเปียะ ปอเปียะใหญ่ก็สิผู้นี้ล่ะบัดนี้
เพิ่นสิไปขี่รถ บ่น่า เฮ้ย ขาเขาก็บ่ดึง
เอ๊ะ เอ๊ะ เว้าแล้ว เว้าแล้ว เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขาเขาก็บ่ดึงให้เลยล่ะเนาะ เขาต้องจับจังซี่แหม
เอ๊ะ ฮะ ว่าหยังก็ลูก
มันบอกหยังบุ มันบอก
สิบอกเลขบ่
ขาเขาก็บ่ดึงบ่ลูก เขาต้องดึง
บ้าเลขสิว่าเด้นั่น
น่ะ
เลข
แอะ แอะ
ลูกเว้าหยังก็สิเว้าแต่เลข
เขาอ้อๆ แล้ว
บ้าเลข
ปูผลเล็บมือเขาก็บ่ตัด เอ้ย
ใช่ หยุมหน้าเจ็บๆ เด้อนี่
มันสิเข้าดำๆ มันสิอม มันอมแต่มือ
น่ะ
ตัดให้มัน ผู้ใดตาดี
ปูปูปู อะปูปูปู
ใครตาดีตัดให้เลย
อะปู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 
นั่นน่ะ
ปูปูปู
ใครตาดีตัด
เป็นตาสั่ง เป็นตาตี ตีก็ตีได้ บ่ มันแขนเซาเงา
เป็นแต่คันเจ้าอีปู่สิอยากตียังว่าซั่น นั่นยังจะอมมือปู่ รวดจับได้ เอ้ย อีเขียว อี คันเขียว
เอ้า มื้อคืนนี่เจ้าคือว่าเลขเจ้า 86 คือว่าดับ 8 บน เขาเจ้าถามอยู่ เอ้า เซียนไชยาคือว่าดับ 8 บนว่าซั่น
บนนี่ว่าก็เรื่องว่าล่ะ
ฮะ อ๋อ 86
เออ ก็ล่างไปแล้ว ไผเราซื้อบน
โอ้ย มันหยัง มันหยังล่ะ มันหยังล่ะ ฮะ โอ้ย หมา หมามานำเขา หมาบักหวานมาสี
ยืน
ขึ้นรถสีเขา
ยืน ยืน
8 คือว่าดับบนบ่
เออ ดับบน
เออ คือว่า 678 ซั่นน่ะ เลขสามตัวนั่น 678
เอ้า ก็หลักเลขตดเนาะ แค่มันมาหลักร้อย เข้าใจบ่
เอา เซียนไชยาคือว่าดับบน คือสิ 678 687 ตัวนะ
มันมาหลักร้อย
บัดนี้ดับตัวใดบนบัดนี้ เอา
8
ดับ 8
เออ
บอกคือซื้อหลาย 8 แท้
8 กับ 4 บอกมีหยังนี่ล่ะ
8 กับ 4
ลืม
ลืม ห่วย อย่าลืมแม่นล่ะ มากางใส่
8 กับ 4 บ่ 8 กับ 4 บ่เนาะ
ข้างล่างดับตัวใดบัดนี้
ข้างล่างก็ลืมอีกแล้วล่ะ อยู่นี่ล่ะ
เนี่ย โอ้ย ไปเอามาเปิดให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง เร็ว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 
นั่นน่ะ
เอามันวางไว้นั่น เอามันวางไว้
ที่มายิ้ม
เอาวางไว้ เอาลงนี่แล้ว ไปเอาเลขมา
บ่ ให้ตีตรงไหน ให้ตีตรงไหน ให้ตีตรงไหน
หนูชื่ออะไร บอกย่าหน่อย
ชื่ออะไรคะ เด็กหญิง เด็กหญิงพิมพัฒสอน ผ่องแผ้ว
ให้ตีตูดบ่ ให้ตีตูดบ่
คันเพิ่นเว้าคำนี้เพิ่นจะยิ้มเด้ พอเพิ่นเว้าเพิ่นก็ยิ้ม
เพิ่นมักจังซี่
เด็กหญิงพิมพัฒสอน ผ่องแผ้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดี
หวัดดีสวยๆ หน่อย
หวัดดีสวยๆ งามๆ บ่ได้บ่
ฮะ หวัดดีสวยๆ หน่อยค่ะ
หนูปะแต่งตัวสิพาปะไปซื้อหนูเนี่ยไปหนู
นั่นเดี๋ยวอะโวคาโดในตู้เย็น
ยาย
อะโวคาโดนั่น นั่น นั่นวางอยู่นั่น
ยาย มันจริงบ่
โอ้ย ผู้ใดซ้ำ
ไปดูดเจ้าของ
เฮ้ย ไปดูดเฮ็ดหยัง กล้าดูดจนซ้ำปานนั้นบ่
เจ้าของเฮ็ด
ว่าเป็นแมงไม้ให้ไปหาเฮ็ด
มึนไป
เฮ้ยเนาะ นั่นอะโวคาโดน่ะ
กระโดด
นั่นข้าวแม่ซื้อมาให้นั่นกล่องเนี่ย
กระโดดกระเดก
ข้าวกล่องจากเซเว่นน่ะ เออ
กระโดดกระเดก
ไปเอานั่นมา
แม่แพงเนาะ
เฮียนก็หกขึ้นหกแต่โต๊ะนั่นโต๊ะนี่อยู่
คำแพงอะคำแพง เอา
มาคิดมาเลขเนี่ย คิดมา เดี๋ยวสิฉายเพิ่นเบิ่ง
คำแพง คำแพง
ดับล่างดับบน มา
เขียนไว้ใส่หมวกหาก่อน
เออ หาก่อน
ดีใจยิ่งกว่าหิว
ไปกินข้าวเรื่องโต๊ะกินข้าวลูกนั่น ไป น้องคำแพงก็อยากกินด้วยเนี่ย
ดับบน
ไป
8 กับ 4
ดับบน 8 กับ 4 โอ้ย หมุนแอบแอบเซียนเพิ่น
แต่ว่ามันหายาก
ดับบน 8 กับ 4
เขียนไว้จนมุ่น
กะคาดลองมากกะตัวใหญ่ๆ มึงเกิ่งใส่กระดาษเนี่ยตัว
ว่าก็บ่ได้คัดมาจังวันยังแบบโดนอยู่
เอามันสิแน่บ่ซั่นนี่ แน่แล้วมันบ่ แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นจอ
บ่ขึ้น
ดับบน 8 กับ 4 โอ้ย ข้อยใส่ 8 อื่นละหลายเด้ ไปกลับบนล่าง 89 81 80 87 ไปเบิดเลยเด้ 86 ก็ไปเบิดเลยเด้ บนน่ะ บนล่าง บนล่าง คู่กันไปเลยเด้ เอาต้องมีตัวหนักอะค่ะท่านผู้ชม รอบต่อไปคือตัวหนัก
เทื่อมันดับไปอยู่นี่
แม่นอยู่
สิเป็นแน่นอนกับมันบ่ นี่เห็นคัดออกมายังมี 8 ติดอยู่นี่ เห็นบ่เนี่ย
นะ คัดออกมายังมี 8 ติดอยู่บ่
นี่หลักอัน หลักร้อย หลักสิบ นี่สองตัวนี่ สามสี่ตัว หลักร้อย หลักสิบนี่
สี่ตัวนี่
เออ มีหลักร้อย
หลักร้อย
กับหลักสิบอยู่นี่
8 5 4 7 นี่คือหลักร้อยกับหลักสิบบ่
เออ หลักร้อย หลักสิบนี่
หลักหน่วยหาแซวบัดนี้ เอา 4 คือว่าดับซั่น
เอ้า มันมาหลักร้อยก็ได้ ยังว่ามันบ่ได้ไปดับบัดสุดจังซั่นเด้ ดับคือจังว่าดับสองตัว บ่แม่นดับทุกหลักเด้ เว้าอยู่นี่
8 นั่นแหละเหรอ 807 ของอันนั้น
เออ มันเป็นหลักร้อย มันเป็น 8 ก็ได้
ไอ้ 08 เด้ เลขมาเดี๋ยวนี้ 708
เออ มันสิเป็นอันหลักร้อย มันสิเป็น 8 ก็ได้ เป็น 5 ก็ได้ เป็น 4 ก็ได้ เป็น 7 ก็ได้ จังซี้นะ
หลักร้อย
เออ ความหมายน่ะ
โอ้ย เอาดับที่แน่ๆ หลาย
โอ้ หลาย
ดับ 8 กับ 4 บน ดับทุกหลักไหม
ยังว่าดับมันหน่วยกับ 10 มันน่ะ
ดับหน่วยกับ 10 8 กับ 4 เอาดับล่างบัดนี้
หาอยู่จะเฮ็ดไว้ใส่
เอาหา หา หา
นี่เขาก็เห็นตัวเดียวนี่ดับล่าง
ใช่ ตัวใด
ดับ 1 บ่
ดับ 1 บ่ ห่วย 18 บ่มีซั่นท่านผู้ชม เอา 17 18 บ่อยู่ล่าง
อีหยังล่ะ
แม่นหยังล่ะ
เคลียร์ละเอียดก่อน ตัวดับมันก็มีสูตรเข้าสูตรออกได้ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ซุมสรุปยังบ่ทันได้ครับ สรุปล่างยังบ่ได้ครับปานใด
สรุปล่างมีตัวใดเนี่ยนั่น มีหลัก 1 6 1 7 1 0 4
มันบ่แม่น นี่นะ 15 16 10 45 46 40 85 นี่ตัดออก แล้วก็
เอา มีคนละกล่องอยู่แหมลูก
80 เป็นจังซั่นล่ะไอ้แป้งนั่นน่ะ เฮ้ย ของไผของมัน
พูดไม่เพราะ เขาว่าลูกว่าพูดบ่เพราะ
มันแย่งกันเฮ็ดหยังไผของมัน
มันย่านกิน มันกินบ่เบิด อ้าว ถ้าหนูปลากินไม่หมดก็ไปเอาของหนูแป้งมากินซั่นตัวลูก
บ่เบิดเขากินหมด
นั่นไปเอากล่องน่ะมากิน ถ้าหนูบ่อิ่มนะ
ศูนย์ก็มี
พุ่น
05
บ่ได้สนใจกับไผ ไปเลาะพุ่น
ระวังเครื่อง
กำแพงไปเลาะ โอ้ย เฮียนแต่เป็นหกค่ะเนาะ
ระวังอันมันสิไปเปิดตู้เย็น มันถือมือเขาแต่ว่า
มันเปิดบ่ได้ดอก เอาสรุปดับมาเลย
โอ้ ก็ยังบอกไปแล้ว
ตัวใด
สรุปคักหลาย
ตัวใด
ยังบอกไปวงหนึ่งเนาะ
โอ้ หลานข่อยตกเฮียน หลานข่อยจะตกเฮียน
ซ้ำนั่นแหละสักคน
คำแพง
ละเอียดละเอียดก่อน
บนดับ 8 กับ 4 หลัก 10 หลักหน่วย
เออ
ล่างดับ
1
1 กับหยัง
เอ้า มันก็มีหนึ่ง
หนึ่งตัวเดียวบ่
เออ ยังมันได้ครบเนาะ
เอ้า เจ้าคือว่าหาบ่ทันแล้วบ่
ก็ยังว่าได้ หาได้ตัวเดียวนี่
หาได้ตัวเดียว โอ้ แต่มันเฮ็ดยาก เฮ็ดสูตรเขาเจ้าคืนเดียวคือแล้วโลด เลขออกปุ๊บ เขาเจ้าก็เฮ็ดปั๊บโลด
มันได้อยู่ มันบ่ความมั่นใจ บ่มั่นใจ มันก็เสียเงิน ข้อยจะซื้อคือกันเนาะ
<laughs> คำแพง <laughs> เอาข้างล่างดับ 1 ข้างบนดับ 4 ครับ 8 หลัก 10 ค่ะ เอา
ข้อยก็ยังว่าอันนั้นนี่ข้อยเฮ็ดให้มันมั่นใจก่อน
เฮ็ดให้มั่นใจ
เบิ่งก็เฮ็ดปล่อยเนาะ
แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม คำแพงมานี่ลูก คำแพงมานี่ คำแพงเอ้ย มา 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 โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย แซ่บคัก แซ่บหลาย <laughs> เป็นสาวถ่ายไว้ให้เบิ่งเป็นตอนใหญ่เด้อนี่เด้อ ตอนเป็นสาวแล้วมาเบิ่งเด้อ เด้อ ตอนเป็นสาวแล้วมาเบิ่งเจ้าของ เหมือนลิงกินเลย น่ะ
มากับลูกค่ะ
มาอุ้มลูก ลูกแป้ง
มากับลูกค่ะ
มากับลูกค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน อะปู อะปู ปู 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 ยิ้มหน่อย
ยิ้มบ่ยิ้ม
พิมพ์พัดสอนผ่องแผ้ว พิมพ์พัดสอนผ่องแผ้ว พิมพ์พัดสอนผ่องแผ้ว
คือสวยจัง
เฮ้ย เบิ่งแม่เพิ่น เฮ้ย แค่นี้ล่ะ